ทริปล่องแพ สัมผัสสยอง ในช่วงวันหยุดพักร้อนของบริษัทรับออกแบบ ทางบริษัทของผมได้จัดทริปไปท่องเที่ยวในสถานที่สำหรับล่องแพ ด้วยความที่ผมเป็นคนโสดไม่มีครอบครัวไม่มีพันธะใดๆก็เลยคิดว่าจะใช้โอกาสนี้แหละในการหาแฟนสักคน ใครจะไปรู้ได้ว่าการไปเที่ยวในครั้งนี้จะได้เจอกับอะไรบ้าง บางทีผมอาจจะได้คบกับสาวๆในบริษัทสักคนก็ได้ พอคิดแบบนั้นมันเลยทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะพวกหนุ่มๆก็รวมตัวกันเป็นแก๊งหนุ่มโสด ส่วนพวกสาวๆก็ตั้งแก๊งสาวโสดกันขึ้นมาทริปนี้มีแต่คนที่เลิกกับแฟนไปแล้ว หรือพวกโสดแฟนเผลอต่างก็อยากมาร่วมกันทั้งนั้น ผมจัดแจงรีบแต่งตัวเก็บข้าวของเตรียมพร้อมตั้งแต่ก่อนวันออกทริปถึงสองวัน เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดลืมเอาอะไรไป ทั้งแปรงสีฟันยาสีฟันเสื้อผ้าครีมโกนหนวด และไม่ลืมเจ้าถุงสำหรับป้องกันโรคทางเพศสัมพันธ์ ใครจะไปรู้ว่าหนุ่มโสดสาวโสดวัยทำงานมาเจอกันในช่วงออกทริปมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในวันเดินทางมีรถทัวร์มาจอดรอรับที่หน้าบริษัท ถึงแม้ว่าทางบริษัทจะให้เลือกที่นั่งได้ตามใจชอบ แต่ไปไปมาๆกลับกลายเป็นว่า ผู้หญิงไปนั่งฝั่งซ้ายส่วนผู้ชายไปนั่งอยู่ฝั่งขวา ในขณะที่เดินทางไปก็มีการร้องคาราโอเกะบนรถ มีการแจกเครื่องดื่มมึนเมาที่หัวหน้าแผนกเป็นคนสนับสนุนให้ พวกเราก็เลยทั้งกินทั้งดื่มทั้งเล่นไปตลอดทาง จนมาถึงยังจุดหมาย แพที่พวกเรากำลังจะไปนั้นต้องต่อเรือข้ามไปที่เกาะใหญ่กลางทะเลเพื่อขึ้นแพ ด้วยความที่ผมดื่มเข้าไปมากพอควรเลยจำเรื่องราวไม่ค่อยได้ ว่าตัวเองมาอยู่บนแพตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะเมาแล้วก็อ้วกแล้วก็หลับมาตลอดทาง มารู้ตัวอีกทีก็มานอนอยู่บนแพแล้ว มีหัวหน้าเอาผ้าชุบน้ำมาวางแปะบนหน้าผากให้ พอผมตื่นเพื่อนมันก็เอาคลิปที่ถ่ายไว้ตอนผมเมามาให้ดู ในคลิปนั้นผมนั่งอยู่บนเรือข้ามเกาะตัวโงนเงียนไปมา สักพักก็อ้วกแตกเพราะเรือโคลง ทำเอาพวกผู้หญิงในบริษัทที่นั่งอยู่ไกลๆถึงกับวงแตกวิ่งหนีไปคนละทาง ผมทั้งอายทั้งเศร้าโดนเพื่อนล้อไม่หยุด แถมพวกผู้หญิงก็มองผมแปลกๆตั้งแต่ตอนนั้น มันทำให้ผมคิดว่าทริปนี้ผมคงอดได้แฟนเป็นแน่เพราะทำเรื่องน่าอายไป พอเริ่มส่างเมาผมก็เดินสำรวจดูรอบๆ แพที่บริษัทเช่าไว้จะมีอยู่สองหลัง มันควรจะเรียกว่าบ้านเรือนแพมากกว่า เพราะตรงกลางจะมีสิ่งปลูกสร้างที่ทำจากไม้ ตีหลังคาเป็นสังกะสีหลังใหญ่ บริเวณรอบๆเป็นเฉลียงและมีรั้วกั้นที่ทำขึ้นจากไม้เพื่อให้สามารถไปนั่งหย่อนเท้าแช่น้ำได้ ซึ่งทั้งสองหลังมีลักษณะคล้ายๆกัน เรือนแพหลังที่สองจะถูกผูกติดเอาไว้กับหลังแรก และเรือนแพหลังแรกจะมีเชือกโยงติดกับเรือที่ดูคล้ายกับเรือประมง โดยเรือจะลากแพวนรอบเกาะกลางทะเลไปเรื่อยๆในขณะที่พวกเรานั่งพักผ่อน ซึ่งตามกำหนดการแล้ว เรือจะพาพวกเราวนรอบเกาะทั้งหมดสามวันสามคืน โดยในช่วงเช้ามืดจะแวะเข้าไปเติมน้ำมัน ไปเอาอาหารและน้ำดื่มต่างๆที่เกาะ พวกเราสามารถสั่งได้ว่าต้องการอะไรเป็นพิเศษบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าราคาจะแพงกว่าซื้อตามร้านค้าปกติมาก ทั้งที่ผมตั้งใจเอาไว้ว่าจะได้สนุกกับคนอื่นๆในทริปนี้ แต่เอาเข้าจริงๆผมกลับรู้สึกไม่สนุกเอาเสียเลย เพราะผมเริ่มจะมีอาการเมาเรือ ด้วยความที่เพิ่งขึ้นแพเป็นครั้งแรกในชีวิต แพที่ถูกลากไปช้าๆในน้ำนิ่งสงบของท้องทะเลกลับทำให้ผมเมาได้ ผมเลยเลือกที่จะนั่งอยู่ที่เฉลียงของแพ หน้าซบระเบียงไม้เอาเท้าแช่ลงน้ำ ปล่อยให้ลมทะเลพัดต้องใบหน้า เพราะเพื่อนมันบอกว่าช่วยให้อาการเมาดีขึ้นได้ มีเพื่อนบางคนบอกกับผมว่าให้ลองกินน้ำมะนาวสดๆที่บีบออกจากผล ผมก็ลองทำตามที่เพื่อนบอก แต่นอกจากความเปรี้ยวจี๊ดจนเข็ดฟันที่เพิ่มขึ้นมาแล้ว ความรู้สึกของอาการเมาเรือก็ยังคงอยู่ มันไม่ได้ลดลงเลยสักนิด เพื่อนบางคนบอกกับผมว่าให้มองไปไกลๆแล้วจะหายเมาเรือ ผมก็ลองมองออกไปไกลๆตามที่เพื่อนบอก เรือลากแพวนรอบเกาะใหญ่ แต่ผมมองไปที่เกาะเล็กๆที่อยู่ห่างออกไปในทะเล มันเป็นเกาะที่มีเสาไม้ไผ่พันเอาไว้ด้วยผ้าสีผืนยาวๆ พวกผ้าสีบนปลายเสาจะโบกสะบัดไปตามแรงลม ทำให้ดูพลิ้วไหวเหมือนกับมีชีวิต และมันไม่ได้มีอยู่แค่ต้นเดียวหรือสองต้น แต่เสาเหล่านั้นมันปักเอาไว้อยู่แทบจะทั่วทั้งเกาะ บางต้นก็สูง บางต้นก็เตี้ย ซึ่งผมก็ได้แต่นั่งดูผ้าที่ปลายเสามันโบกไปมาอยู่อย่างนั้น จนผมมองไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่บนเกาะ ผมไม่เห็นว่าหน้าตาเธอเป็นยังไง เพราะด้วยระยะที่มันไกลมาก แต่ที่สังเกตได้คือ เธอมีผิวขาว ผมยาวประบ่า สวมทับชุดด้วยเสื้อชูชีพสีส้ม กำลังเดินอยู่ที่ริมเกาะ ผมมองเธออยู่สักพักหนึ่ง จนเธอเริ่มรู้สึกตัว ผมเลยโบกมือทักทายเธอไป ซึ่งเธอไม่ได้ตอบอะไร แต่มองกลับมาที่ผม จนกระทั่งเรือได้ลากแพผ่านเหลี่ยมโค้งของเกาะใหญ่ แล้วเธอก็หายไปจากสายตา ผมได้แต่คิดว่า เธอไปทำอะไรอยู่บนเกาะเล็กนั่นกันนะ หรือจะเป็นคนในท้องที่นี้กันแน่ เวลาสามชั่วโมงต่อมา เรือก็ลากแพวนรอบเกาะกลับมาที่จุดเดิม เพื่อนๆบนเรือได้ย่างกุ้งกินกัน แล้วเอามาให้ผมที่กำลังนั่งตากลมทะเลที่เฉลียงได้กินด้วย เพราะเห็นว่าผมเข้าไปด้านในแล้วจะเวียนหัว ผมนั่งแกะกุ้งกินอยู่ที่เดิม แกะไปกินไป แล้วก็ทิ้งเปลือกกุ้งลงทะเล ในตอนนั้นเองที่ผมเห็นผู้หญิงคนเดิมที่เกาะเดิม เลยทักทายเธออีกครั้งด้วยการชูกุ้งในมือ แล้วโบกไปมาเหมือนกับเชื้อเชิญให้เธอมากินด้วย ซึ่งคราวนี้เธอโบกมือกลับมาให้ผม เมื่อเรือลากแพผ่านมาจุดเดิมในรอบที่สาม ตอนนั้นเป็นเวลาที่ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ตัวผมเริ่มชินกับแพก็เริ่มมีอาการเวียนหัวน้อยลง จึงเข้าไปนั่งด้านในกับเพื่อนๆที่เล่นเกมกันอยู่ มันเป็นเกมที่ให้สุ่มจับคู่ระหว่างชายหญิง ให้ทั้งสองคนเอาปลายจมูกช่วยกันดันลูกปิงปองที่อยู่ตรงกลาง แล้วเดินไปด้วยกันไม่ให้ลูกปิงปองหล่น คู่ไหนที่สามารถเอาลูกปิงปองไปปล่อยในแก้วได้สำเร็จก็จะเป็นผู้ชนะ ซึ่งผมได้แต่นั่งดูเพื่อนๆเล่นกัน เพราะถ้าไปเล่นเอง อาการเมาเรือคงจะกลับมา พอการเวียนหัวกลับมาอีก ผมก็มองออกไปในที่ไกลๆมองออกไปที่เกาะเล็กๆและผมก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ที่ริมหาด เธอโบกมือให้ผม ในขณะที่วงแขนอีกข้างหนึ่งของเธอกอบเอาเศษไม้ที่ดูเหมือนเก็บเอามาจากริมหาดเอาไว้เต็มแขน แต่ผมรู้สึกแปลกใจว่า ทำไมเธอมองเห็นผม ทั้งๆที่ผมอยู่ท่ามกลางกลุ่มเพื่อนๆตั้งเยอะแยะ ซึ่งผมก็โบกมือตอบกลับเธอไป เมื่อเรือลากผ่านจุดเดิมในรอบที่สี่ มันเป็นเวลาที่ดึกมากแล้ว คนบางส่วนบนเรือเริ่มหลับไปบ้าง ผมยังนั่งห้อยขาในน้ำที่ท้ายแพ แล้วอัดควันบุหรี่เพื่อเสริมมะเร็งในปอด ตอนนั้นผมยังคงเห็นผู้หญิงคนเดิมกำลังโบกมือให้ ผมไม่เห็นหรอกว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่เพราะมันมืด เห็นเพียงมือของเธอที่ชูขึ้นมาตัดกับสีท้องฟ้ากำลังโบกไปมา ซึ่งผมก็ได้โบกมือกลับไปเหมือนเดิม เมื่อเรือได้ลากแพผ่านจุดเดิมอีกในรอบที่ห้า มันเป็นเวลาเช้ามืดที่พอจะเริ่มมองเห็นอะไรบ้าง แต่ผมก็ยังนอนไม่หลับ คงเพราะแปลกที่ รวมทั้งเรื่องของผู้หญิงที่ผมเห็นบนเกาะเล็ก มันก็เลยทำให้ผมหลับไม่ลง ผมรออย่างใจจดใจจ่อให้เรือลากแพวนกลับมา เพราะอยากรู้ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งผมก็ได้เห็นเธอจริงๆท่ามกลางแสงสลัวยามพระอาทิตย์กำลังขึ้นที่ปลายขอบฟ้า ผมเห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่บนแพเล็กๆที่ทำขึ้นเองจากเศษไม้ เธอกำลังใช้มือสองข้างกวักน้ำพายแพนั้นเข้ามาทางผม ผมสังเกตเห็นว่าตามเนื้อตัวของเธอมีลายสีแดงพาดไปมาทั้งใบหน้า แขนขาและตามเนื้อตัวดูเหมือนกับลายเสือโคร่ง ผมโบกมือทักทายเธอไป เธอก็โบกมือตอบกลับอยู่บนแพนั้น ยิ่งเธอใกล้เข้ามาเรื่อยๆรอยพวกนั้นก็ยิ่งเห็นเด่นชัดมากขึ้น มันเป็นรอยเหมือนกับถูกของมีคมบาดลึกถึงชั้นเนื้อเต็มไปหมดทั่วทั้งตัว ผมยืนอึ้ง มองดูภาพของเธอที่กำลังโบกมือให้ จนกระทั่งเรือลากแพ ลับเหลี่ยมของเกาะไป คุณโบกมือให้ใครครับ หลังจากที่คนขับเรือเห็นผมโบกมืออยู่หลายครั้ง เขาก็เดินมาถามด้วยท่าทางไม่ดีเท่าไหร่ ผมโบกทักทายผู้หญิงบนเกาะครับ เมื่อวานผมเห็นเธอเดินเก็บเศษไม้อยู่ริมหาดที่เกาะเล็ก วันนี้เธอเอาเศษไม้มาต่อเป็นแพ แล้วก็เอามือพายมาทางพวกเราด้วย ดูเหมือนเธอจะได้รับอุบัติเหตุมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่มีแผลเหมือนโดนของมีคมบาดลึกจนน่ากลัวเต็มตัวไปหมด ผมตอบกลับไป หายแล้วคุณเห็นเธอนานหรือยังเธอเข้ามาใกล้แค่ไหนแล้ว น้ำเสียงของคนขับเรือดังขึ้นจนกลายเป็นตะโกน ใจเย็นๆครับ ครึ่งทางเธอเข้ามาประมาณครึ่งทางแล้ว ถ้าวนไปอีกรอบเธอน่าจะมาถึงพอดี พอผมตอบไปแบบนั้นใบหน้าของเขาก็ซีดเผือด ก่อนนั้นมันเป็นสุสานที่เอาไว้ฝังคนที่ตายในทะเล มันมีแต่ผีทั้งนั้น เขาทำหน้าเหมือนกับจะร้องไห้ ผมมารู้จากปากของพี่คนขับเรือว่า เกาะเล็กๆนั้นเป็นสุสาน ถ้าใครเห็นคนบนเกาะเขาห้ามทัก เพราะมันจะเป็นการเชื้อเชิญให้คนตายเข้ามาเอาไปอยู่ด้วย ศพล่าสุดที่ถูกนำไปฝังไว้บนเกาะ เป็นศพของผู้หญิงที่ตกเรือแล้วถูกใบพัดเรือปั่นจนร่างเวอะ ถือว่าเป็นโชคดีที่คนขับเรือเขารู้ก่อนที่เธอจะพายแพเล็กเข้ามาถึง จึงได้ยกเลิกทริปในทันที เพราะถ้าคนตายมาถึงแพเมื่อไหร่ พี่เขาบอกว่ามักจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง อาจจะทำให้มีคนเสียชีวิต กลายเป็นว่าทริปบนแพนั้นที่ควรจะจบลงแต่โดยดีกลับต้องล่มเพราะผม นอกจากจะโดนล้อว่าเมาอ้วกแล้ว ยังกลายเป็นไอ้คนล่มทริปไปอีก ทางบริษัทเลยเปลี่ยนจากล่องแพไปเป็นจองโรงแรมหรูริมชายหาดให้ สำหรับเวลาอีกสองวันสองคืนที่เหลือ หลังจากวันนั้น ผมก็ได้นั่งอยู่บนเก้าอี้ชายหาดเพียงอย่างเดียว อย่างน้อยๆมันก็ยังดีกว่าไปอยู่บนแพ เพราะผมไม่ต้องเวียนหัวเพราะเมาเรืออีก ถึงแม้ว่าเวลาที่มองออกไปในทะเลจะมองเห็นคนโบกมือให้จากที่ไกลๆแต่ผมก็ไม่เคยโบกมือตอบกลับพวกเขาไปอีกเลย เพราะจากเรื่องที่ได้เจอมา ผมไม่รู้เลยว่าที่กำลังโบกมืออยู่นั้น เป็นผีหรือคนกันแน่ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง